สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ สังเกตแดดสิครับเช้านี้ แดดแรงสุดๆนะครับผม แต่ช่วงเช้าเนี่ย20 21 22 องศานะครับ ช่วงเช้า ตอนนี้ก็เริ่มสายแล้วครับ8 นาฬิกากว่า แดดแรงมากๆ เช่นเคยครับ จิบกาแฟแลสวน ดูการเปลี่ยนแปลงของทุเรียนเพิ่มเติม มีปัญหามีอุปสรรคอะไรไหมนะครับ วันนี้งดน้ำครับเพราะเมื่อวานนี้ให้น้ำไปแล้วนะครับ จะให้น้ำวันเว้นวันนะครับ เพราะน้ำน้อยนะครับ น้ำประปาหมู่บ้านก็ไหลไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ก็ดูจังหวะครับ จังหวะ ถ้าดินแห้งเกินไป เพราะว่าแดดแรงเราก็ต้องโชยน้ำให้ นี่ฮะมะเขือพวงพ้นจากเหยียดตีนหนูเป็นมะเขือพวงแล้วครับ ก็โอเคอยู่ครับ อันนี้ต้นซุปเปอร์สตาร์นะครับ ยังสมบูรณ์ครับ เมื่อวานนี้ก็เพิ่งโชยน้ำไปครับ ก็ยังมีความชื้นอยู่นะครับ คงจะมีมาแค่นี้แหละครับ คงจะไม่มีเพิ่มนะครับ ประมาณ 40% นะครับ 40% ของอะไรนะ พอต้นนะครับ แต่ก็เอาครับ 40% ก็เอา มาดูน้องสัง นี่ก็มีประปรายครับ สี่กิ่งข้างล่าง ไม่มีเลยนะครับสี่กิ่ง กิ่งสวยๆนะครับ ไม่มี กิ่งนี้ก็สวยมากนะครับ มีช่อเล็กๆอยู่ช่อเดียว กิ่งสวยช่อเล็ก ช่อเดียว นะ กิ่งเล็กๆนะที่ว่ากิ่งเทียมเนี่ยครับ เนี่ยที่ว่าจะตัดออกอยู่แล้วนะครับ กิ่งนี้ จะตัดออกอยู่แล้ว กิ่งเทียม ดอกเต็มกิ่ง แต่กิ่งหลักเนี่ยครับ กิ่งที่ว่ากิ่งแท้เนี่ย ไม่มีเลย เป็นแต่อย่างนี้แหละครับเนี่ยครับ นี่ก็กิ่งเทียมครับ กิ่งเทียมครับ เพราะฉะนั้นกิ่งแท้กิ่งเทียมก็เอาไว้เลยครับ เพราะว่าเอาไว้ดูตามความเหมาะสมครับ กิ่งเทียมก็มีลูกนะครับ ดูกิ่งหลักเลยครับ กิ่งหลักเงียบ เนี่ยกิ่งหลักครับ กิ่งหลักมีดอกน้อยมาก นะ ที่เห็นเนี่ยนะเล็กๆเนี่ย กิ่งเทียม กิ่งเทียมทั้งนั้นนะครับที่มีดอก นี่คือกิ่งเทียมนะครับ ตามตำรา YouTube หลายสำนักหลายปรมาจารย์ก็บอกกิ่งเทียม แต่มีแต่ดอกนะ กิ่งแท้ๆไม่มีดอกเหมือนกันอันนี้เหมือนกันแค่นี้ ที่ดอกเยอะๆเลยกิ่งเทียมนั่นนะ กิ่งเล็กๆอยู่นะกิ่งเทียมนะ บรรยากาศ สายๆแดดจัดๆนะครับ8 โมงกว่าก็ถือว่าสายแล้วนะครับ โมซังคิงเธอก็นิ่งเหลือเกิน คุณ ใจดำมาก5 ปีกว่า คุณใจดำเหลือเกิน เห็นลูกเห็นดอกสักหน่อยก็ไม่ได้ ใจร้าย ใจร้ายกับข้าเจ้านิด อันนี้4 ปีกว่าครับ4 ปีสูง5 เมตรกว่าครับ กิ่งก้านน่าจะมีดอกให้เห็นบ้างนะครับแต่เขาก็ไม่มาไม่ว่ากัน แต่มีมาก็ดีครับเพื่อกระตุ้นปีหน้า ต้องเดินในร่มครับ อาศัยร่มทุเรียนเป็นที่บังแดด ในร่มก็เย็นนะฮะอากาศเย็นนะในร่ม กลางร้อนก็แดดเลยจัด ชอบมาปลายกิ่งนะครับ อันนี้ต้นพระเอกครับ ต้นพระเอก 16 ปี อายุ 16 ปีแล้วนะครับ ปลูกปี 52 กระป๊อดกระแป๊ดครับด้านล่างด้านบนนี่เยอะด้านบนนะเนาะ เห็นไหมครับด้านบนนู้นนะ ด้านล่างก็กระป๊อดกระแป๊ดมา เดี๋ยวจะมีอยู่พวงหนึ่งนะเห็นบานแล้วครับ กิ่งเล็กนิดเดียวครับ เล็กมากแล้วก็บานก่อนเขา มีอยู่พวงหนึ่ง แดดแรงครับ ด้านหน้าต้นเล็กครับยังไม่อยากเดินไปครับเพราะแดดจัด ปนเปลี่ยนปนเปลี่ยนอยู่แถวนี้แหละครับ มาดูต้นกระเทยมีพัฒนาการขึ้นไหมต้นกระเทย ฤดูกาลนี้จะตัดแต่งกิ่งด้านล่างออกอีกครับ ต้นกระเทยมีเพิ่มไหม มีดอกก็ หงิกหงิกงองอครับต้นกระเทย ดอกหงิกงองอ มีอยู่แค่นั้นนะครับ ยังไม่มีพัฒนาการเพิ่ม สงสัยต้องงดน้ำงดน้ำสัก3 วัน ชื้น เกินไปมั้งต้องงดน้ำครับ เราจะงดน้ำ3 วันเลย นะ โอเคครับผมคลิปนี้เดี๋ยวจะยาวเกินไป เสียงแหบๆฟังไม่เพราะ คลิปนี้สวัสดีครับ